สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประสิทธิ์หุ่มจีน เลขที่ สี่ ไอ พี สี่ทับหก วันนี้ผมจะมาส่งงานวิทยาศาสตร์ครับ ครูผู้สอนโดยคุณครูทองเพียรหงศรีลาครับ กิจกรรมที่ทำคือ ดี ไอ วาย จากวัสดุเหลือใช้ครับ ชิ้นงานของผมมีชื่อว่ากล่องเครื่องเขียนหมูน้อยครับ อุปกรณ์ที่ใช้คือ สกอตเทปสีชมพู ดินน้ำมันสีขาวและสีดำ เครื่องปอกผลไม้ กรรไกร ที่สำคัญคือขวดน้ำครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำขวดน้ำมาตัดแบ่งครึ่ง และใช้เฉพาะส่วนท้ายครับ ขั้นตอนที่สอง เจาะรูเป็นวงกลม และนำฝาขวดมาแปะติดไว้ ขั้นตอนที่สาม นำสกอตเทปสีมาแปะติดไว้ที่ขวดครับ ขั้นตอนที่สี่ นำดินน้ำมันสีขาวและสีดำมาแปะไว้ที่ตาของหมูและจมูกหมูครับ เมื่อทำเสร็จแล้วจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ และเอาไว้ใส่ดินสอ ปากกา สีด้วยครับ ประโยชน์จากชิ้นงานนี้ ได้นำขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วมารีไซเคิลมาทำเป็นกล่องเครื่องเขียนให้สวยงามตามแบบที่ผมชอบครับ ขอบคุณครับ